สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตื่นสายเลย วานดีใจมากไปหน่อยเลยหลับสบาย <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ยังล่อแร่ล่อแร่อยู่ วันนี้จะเดินไหวไหมเนี่ย จะ ไปเยี่ยมแฟน วันนี้ป้าแหม่มจะทำไหมนี่ อยู่ในบ้านนะนะ วนไปวนมาก็ ไปเจอนี่ ซื้อมาตั้งนานแล้วค่ะ เกี๊ยวซ่า กุ้ง ตอนแรกกะว่าจะมาต้มแบบเหมือน เหมือนอะไรเขาเรียกอะไรนะคะ เออเรียกไม่ถูกอะ แบบก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ นะ นี่วันนี้ก็นึก อืมทำต้มยำดีกว่าเนาะ เจ็บเจ็บคอกินอะไรแซ่บๆหน่อยนึงเนาะ เดือนสิบเอ็ดหมดอายุเดือนสิบเอ็ด เดี๋ยวมันก็จะใส่ผักของโปรด ใส่ผัก เซอรี่นี่ค่ะที่ ที่ตัดตัวก้านมันกินไปแล้วนะในใบก็ตัดเอาไว้ บางครั้งก็ทำผัดบ้างบางครั้งก็ต้มซุปอะไรเงี้ย แต่วันนี้จะมาใส่นี้ เอาน้ำร้อนใส่แต่ยังไม่ได้เปิดเตา <laughs> อันนี้อันนี้เปิดแล้ว หม้อนี้นะคะ ตอนนั้นอุ่นอะพะโล้แล้วไหม้ ก็เลย ต้องเอาน้ำต้มเพื่อให้คราบไหม้มันหลุด นี่ค่ะเอาผักใส่ เพราะว่า ลืมเอาไก่ออกมาจากช่องฟรีซนะก็เลย เอาอะ ไอ้เกี๊ยวนั่นแหละค่ะแทน เนี่ยเดี๋ยวมันก็ยุบเหลือนิดเดียวอะ ไม่กินก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กิน ไม่รู้จะทำอะไรกิน ทำครั้งหนึ่งก็ไป สามสี่วันเลย อันนี้มันเป็นน้ำร้อนนะคะ ก็เลย ใส่ปุ๊บสามารถคนได้เลย น้ำเดือดๆจากกา ค่ะ ก็จะยุบประมาณนี้เนาะ จะใส่ก๋วยเตี๋ยวด้วยดีไหมเนี่ย ก็กลัวจะกินไม่หมด เอ้ยใส่เส้นบะหมี่ ก็จะกินไม่หมดอีกอะอืดเต็มเลยวันก่อนทำก็อืดไปครึ่งถ้วย กินน้อยลงแต่ว่าความที่มือเติบอะมันก็เลย ทำเยอะๆแล้วก็กินไม่หมดมันก็ แช่แล้วอืดหมด <coughs> อืมขอโทษค่ะ อืม <coughs> ใช้เครื่องต้มยำแบบนี้ ต้มยำสำเร็จรูป นะคะ ไทยต้มยำ <laughs> เครื่องต้มยำพร้อมปรุง เขาใส่ขวดแบบนี้นะ แล้วก็หน่อไม้ดองก็มีนะ ร้านเอเชีย แต่ละร้านก็อยู่ไกลกัน แล้วก็มีของไม่ครบหรอก ต้องขยันเดิน เนี่ยมันก็จะเปรี้ยวเค็มอะไร เท่าที่แม่กินมันก็พอดีนะคะ เป็นของอะไรก็ไม่รู้ เอ่อ พวกกัมพูชาเขาบอกว่าเขาไม่ไม่สั่ง บะหมี่สั่งอะไรสำเร็จรูปจากไทยไปกินแล้ว เขามีของเขาเองในประเทศเขา เสร็จแล้ว ก็มีคนไทยก็บอกว่า ด่าบอกว่าไอ้โง่ มึงไม่อ่านข้างกล่องเลย เจ้าของอ่ะบริษัทไทยไปเปิดบริษัทที่โน่นทำบะหมี่ <laughs> เครื่องปรุงอะไรต่างๆของวัสดุวัตถุดิบเอาไปจากประเทศไทย ดูแรงจะฉี่นี่ยังไม่มีเลย <laughs> โอ้ตายแล้วจะเดินได้ไหมเนี่ย เออ เมื่อคืนนี้ไปดูน้องน้ำใสร้องเพลง จะไปขอเพลงเขาตื่นมาไงตื่นมาเข้าห้องน้ำมากินยา ตีหนึ่งตีสองอะไรนี่แหละ เนี่ยเขาเขาสำหรับให้ให้อะไรนะทอดใช่ไหมคะเนี่ย เนี่ย <laughs> เอามาต้มเฉย น่าเดือดแล้วเดือดแล้วใส่เลยเนาะ กี่ตัวดี มันจะมีหมูสักไก่เอ้ยปูไม่ เฮ้ย <laughs> พูดผิด กุ้งค่ะ มันจะมีสักกี่ตัวกี่ปะน้อยในอันนึงเนี่ยนะ อืมอีกสักอันนึงอะ เดี๋ยวจะลองใส่ในหม้ออบลมร้อน แล้วทำอย่างที่มีคนแนะนำบอกว่า ให้เอาน้ำมันน่ะทาหน่อยหนึ่ง แล้วก็อบมันก็จะเหมือนกับทอด เดี๋ยวจะลองดู นี่คือเขาเหมือนกับว่าเขาสุกมาแล้วนะ เขาทำสุกมาแล้วแล้วเราต้องเอาไปทอดทอดอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดูดิ ว่ามันมี บอกไหมว่าถ้าเอาไปใส่หม้ออบนี่ต้องทำยังไง โอ้ มีด้วย ไม่ใช่สิ เขาบอกว่าใส่ถาดแล้วก็อบก็ได้ฟราย ไปทอดใน ทอดในกระทะก็ได้ ใส่ไมโครเวฟก็ได้ ใส่หม้อนี่ก็ได้ เออ ใส่ไมโครเวฟนี่ประมาณ สามสี่นาที ถ้าถ้านึ่ง ถ้านึ่งใช่ไหมคะ ก็หกถึงเจ็ดนาที แต่ถ้าทอดนี่ก็ประมาณสามนาทีทอดในน้ำมัน ไปคลุกมาอะไรประมาณนี้นะ ลองชิมสิ ลองชิมสิ เป็นจะไดพ่อง เป็นไดพ่องพี่น้อง เบาลงสักหน่อยที่เธอเดือดแรงเกินไป ร้อน อืม น้ำอร่อยนะ แต่ตัวมันไม่รู้อะ ให้มันนิ่มก่อนเนาะ มันออกมาจากช่องฟรีซ เป็นไงคะ เป็นไงคะ ดูเข้าท่าไหมเนี่ย แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ กินอะไรมากมาย เอาสองกิโลออก ไปไทยกลับมาขึ้นไปสองกิโล กลับมาเอาออกสองกิโลแล้ว เพิ่มอีกสี่กิโล ไม่ต้องหนักมาก เข่าขาจะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะ แก่แล้วอะไรอะไรก็ไม่ดี ที่ต้องการให้ตึงก็ไม่ตึง หูเนี่ยเริ่มตึง หมอก็บอกกลับมาจากไทยให้ไปหาเนี่ย ทั้งหูทั้งตา เออ ชีวิต คิดว่าสุกแล้วนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ดูแล้วว่ามันสุก มันจริงๆแล้วมันก็สุกแล้วเนาะ ขนาดเขาไปทอดยังแค่สองสามนาทีเอง อันนี้ต้มในน้ำเดือด โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้ป้าแหม่มด้วยนะ น่ากินไหม น่ากินไหม โอ๊ย กล้องมันก็จะมีเงาหน่อย ยื่นไปเห็นไหมคะ เดือดปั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 ดพอแล้ว ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย